ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราจะมา
น้องว่าพี่ขาดคุณขาดคุณตรงไหนช่วยบอกพี่ทีดูให้ดีๆนี่มันดาราภาคใต้เลยนะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปพี่ยิ้มให้ดีๆ 1 2 3แชะ1
สอนเข้าเซิร์ฟมา สอนเข้า เซิร์ฟฟรีนะคะใน map แคตตาล็อกผู้สร้างอวตาร
2 3แชะวันก่อนพี่ไปเข้าผับเอ็นสาวนั้นนั่งเล่นโทรศัพท์ยาลังกาว
ทุกคนให้ทุกคน เลื่อนไป จนถึงเลยนะคะให้เลื่อนไปถึง
เธอมองมา
คำว่าเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็กดเลย
เธอมองมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ยิ้มพี่เข้าไปหาแล้วบอกเธอแล้วบอกเธอเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลยเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลยอยากเป็นแฟนกับน้อง
กดตามมาเลยเนอะ นี่นะคะ ถ้าทุกคนเจอเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ คน
แต่น้องไม่ชอบคนหูผึ่ง
0 คนจาก 24 คน เราก็กดเข้าร่วมได้เลยนะทุกคน
ถึงหูผึ่งก็มีหัวใจ พี่ขาดคุณแค่บางเวลาถึงพี่ไม่รอก็พอเข้าใจนะใส่น้องต้องว่าพี่อยู่เหมือนจง ดอกที่ฟ้า พึ่งที่หูแต่พี่รักน้อง